ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่กันนะครับ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่ครับ มี YouTube ดำนะครับ นี่จะมี YouTube ดำด้วยนะครับ เนี่ยนี่ก็คือ YouTube ดำที่แบบไม่มีโฆษณานะครับ มา ผมจะลองไอ้นี่นะ YouTube ดำมีถึงอะไรอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับมา เนี่ยมันจะเป็น YouTube ดำเหมือนจะเป็นไอ้นี่เล่น เล่นเกมหรือเล่นเหมือนมีโฆษณาไม่มีโฆษณาฟังเพลงอะไรก็ได้ที่ชอบต่างๆก็ได้มา นั้นเรา ไปดูกันเลยครับ นี่ครับจะเป็น YouTube ดำแบบไม่มีโฆษณาด้วยนะครับ นี่ครับกดไปที่ติดตั้งและเสร็จแล้วก็กดไปที่ยอมรับ นี่นะมันก็จะเปิดอยู่อ่ะ นี่คือ YouTube เราจะแบบไม่มีโฆษณาฟังเพลงเพลินๆได้หรือไม่มีโฆษณาได้คนดู เนี่ยมันจะก็จะรอไอ้นี่นะอ่ะ เนี่ยเนี่ยขยะเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาเข้า YouTube ดำกันเนี่ยเพราะว่ามีถึงอะไร นี่ครับเพราะว่ามันจะเป็น YouTube ดำที่ฟังเพลงได้ขึ้นนะอ่ะ ถ้าแบบ YouTube ดำนะเหมือนเราจะฟังเพลงได้เลย เหมือนจะฟังเพลงแบบ ฟังเพลงแบบเพลินนะอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็อ่ะ ก็ร่วมเราไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะมันต้องไอ้นี่มันต้องลอง ลงชื่อเข้าบัญชีด้วยนะครับมา นี่ครับ Gmail นี่ไง เนี่ย G Gmail ไหน เนี่ย Gmail เพราะ Gmail นะครับ Gmail ครับอ่ะ นี่ครับมา Gmail อ่ะ Gmail มันต้องเข้าสู่ระบบนะแต่ว่านะมันรหัสมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะอ่ะ รหัสนี้มันต้อง นะครับอ่ะ รหัสนี้ต้นสี่ ครับนี้มันจะไอ้นี่มา มันแสดงว่าเราเข้าสู่ระบบไม่ได้อ่ะ จริงๆอ่ะทุกคนนะคะ เนี่ยมันจะเข้าสู่ระบบนะที่เข้านี่ก็ไอ้นี่อ่ะอ่ะ ผมจะลองไอ้ไอ้นี่ดูมีฟังเพน ฟังเพนนะ อืม ครับดูนี่ครับอาจจะฟันมีโฆษณาได้นะครับนี่ อาจจะมีโฆษณาเยอะมากอ่ะ นี่ครับมันจะมีว่าไอ้ที่คลิปไอยูกิที่ส่งมาเนี่ยมันเล่นพื้นฐานได้นี่ดู มันก็นี่มันเล่นตัวอย่างนะ เลยไอ้นี่ฮะเรื่องของไอ แอปนี้มันจะมีโฆษณา นี่ครับเราต้องกลับเนี่ยมันย้อนหลังได้อ่ะ
Background Play Mode นี่ดีมาก
นี่ครับ เนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อ่ะพี่มีแอปใหม่มาแนะนำเว้ย
เนี่ย
คือบอกเลยว่าดีมาก แอปเนี้ยจะทำให้การดู YouTube อ่ะไม่มีโฆษณาเสมือนว่าเราสมัคร YouTube Premium ไม่ต้องเสียเงิน ฟรีทุกขั้นตอนตลอดอายุการใช้งานแอป PeerTuber สามารถดาวน์โหลดได้ สาม ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง App Store ในระบบ iOS ช่องทางที่ สอง Play Store ในระบบ Android ช่องทางที่ สาม ดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของแอปโดยตรง หลังจากที่เราดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องของฟังก์ชัน หนึ่ง ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่น สอง Background Play Mode นี่ดีมากเลยครับ เล่นเพลงในขณะพับจอ สาม ระบบ Pop Up Play สามารถโชว์วิดีโอจอเล็กได้ โดยพับจอไปทำอย่างอื่นได้ด้วย สี่ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเก็บไว้ดูตอนออฟไลน์ได้ มีเฉพาะการดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์โดยตรงของแอปเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ แอปนี้เป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลดสูง และมีผู้คนเป็นจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์และกดคะแนนให้เยอะมากครับ เป็นแอปที่มีคนนิยมและน่าเชื่อถือมากครับ นี่คือคุณสมบัติของแอป PeerTuber งานนี้มีติดเครื่องไว้สบายเลยครับ ใครอยากดาวน์โหลดพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยแสดงว่าถ้ามี YouTube น่ะเนี่ย YouTube ดำก็เนี่ยอ่ะรู้ไว้นี่กันมาโอ้ เนี่ยมันก็จะ ฟังเล่นโฆษณา นี่มันจะฟังเล่นโฆษณา ฟังเล่นโฆษณาได้นะครับโดยไม่มีโฆษณานะครับ เนี่ยมันจะคือ YouTube โดดำนะครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ดูนะครับใน YouTube ดำแต่ว่า YouTube ไม่เกี่ยวนะ YouTube มันไม่เกี่ยว ต้องเป็น YouTube ดำนะ YouTube ดำมันสามารถฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณา ปิดเครื่องฟังได้เพลินมันนะครับมา สามารถปิดหรือเปิดใหม่ก็ได้ นะครับปิดหรือไอ้นี่ก็ได้นะโดยไม่มีโฆษณานะ YouTube น่ะมันก็ออกไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามันฟังเพลงไม่ได้มันก็เลยใช้ YouTube เนี่ยเนี่ยมีพี่เทเพสโตนะ นี่ครับนี่คือ YouTube ดำมันสามารถเออ สามารถแบบไม่มีโฆษณาได้นะครับนี่ พิมพ์อีนี่เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นไอ YouTube นี่ โอเคมาเดี๋ยวไอพิมพ์นี่เนี่ยพิมพ์ไอนี่ก็ได้นี่ เนี่ยมันจะไอนี่มันจะมีไอนี่เออ เป็น YouTube ผิดละเขียนผิดเนี่ย ไอ้เนี่ยมันจะเป็นไอ้ YouTube น่ะมันเขียนพี่เพราะว่ามัน สงสัยคนสงสัยว่ามันเขียนพี่ เฮียอ่ะต้องเป็นแบบนี้แหละเออใช่ใช่เนี่ยเนี่ยนี่จะเป็น YouTube โดยไม่มีโฆษณานี่ไงมันไอ้นี่ได้เออมันไม่ไม่มีโฆษณาน่ะ นี่ครับมันคัดล่อนะขับล่ออ่ะ นี่ครับมันจะมี คัดล่อนะอ่ะอ่ะนี่ครับมันจะเป็น YouTube ดำ โดยไม่มีโฆษณาทุกคนอย่าลืมไปดาวน์โหลดที่ Play Store ด้วยนะครับ เหมือนเหมือนไอเหมือนเพื่อนเหมือน ไอ ยู เค นะเหมือนเพื่อนที่เด็กๆหรือพี่นะ ชอบสงสัยว่าเขาชอบฟังเพลงนะเออเขาชอบฟังเพลง YouTube ดำโดยไม่มีโฆษณาคนดูครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปโหลด YouTube ดำที่ Play Store ด้วยนะครับเจอกันนะครับคุณดูบ๊ายบายครับ